มาแล้วตุศักดิ์สำนักสงฆ์สันติสุข ช่วยคลายความทุกข์ ญาติโยมด้วยเทศนา ได้ฟังเสียงเพลงกันแล้วรีบมา อย่าลืมผ้าเช็ดน้ำตา จะรจนา ให้ฟัง
แน่แน่แน่ หมอผมโหเพราะผมโหผมเป็นผู้เรื่องยาผมมีที่รักษาพยาบาลอย่างเดียวเออเอายามาอุ้ยพลิกละ หมอบอกมาได้ มานั่งที่นี่ก่อนผมขอกวดก่อนกวดอย่างกวดขึ้นหัวใจวัดความดัน
มันต้องกวดก็เจ็บหัวมาบอกก็รู้
มาได้มาได้มาได้อีแม่ไปอู้ง่าย ถ้าอีแม่บอกคือกวดนะอีแม่ไปซื้อยาร้านอันนี้อีแม่มาซื้อยาอีแม่มาเอายาอนามัยต้องเอากวดก่อนกล้าเขาจะเอายาเงื้อไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไหนอีแม่ก็นั่งหมอก็เป็นหมอก็ก่อนนั่งอยู่นี่นี่แล้วเอาแม่อุ้ยนั่งก็นั่งนะแล้วหมอก็นุ่งชุดขาว อีแม่นั่งข้างนะหมอก็เอาที่มันฟังหูนั่นนะไอ้อย่างว่าเขาว่าอย่างว่าจดจดแต่แต่นะ เออเนี่ยสเต็ปสเต็ปอย่างเงี้ย เขาว่าจ้าลูก เขาสอนเขาได้เจอแล้วเขาดูเขาได้ จดสเต็ปเนี่ยแม่ว่าเหรอ ว่าแหละจดสเต็ปเนี่ย เขาว่าเลย เนี่ย เขาก็ว่าจ้าเออคนลำปางนี่เก่งนะว่าแต่ลำปางนี่นะเนี่ยลำปางนี่นะบอกกล้วยคนของห้องบอกมัน หน่อยแม่เนาะไทยพ้า คุณครูนั่งในนี่ผมมีครูครูสอนนักเรียนนะนักเรียนนี่อะไรเกลืออ้อถูกแล้วเกียร์คุณครูคุณครูคนลำปาง โอ้ตลก แอปเนี่ยแอปก็บอกว่าแอปนี่เปิ้ลเขาว่าแหนบ ถ้าแหนบนี่เป็นลำปาง ถ้าแหนบเชียงใหม่คือลงหนวด คนละอย่างโลก เออกะละเปานี่ลำปางคนโบราณลำปางจริงๆนะก็ท้องอย่างก่อนก็ท้องว่าหน่วยอุ่น คนลำปาง มาฝรั่งก็ท้องว่าฮอนเหนียวอีก โอ้อันนี้เจือดแด้วะ พี่น้องทั้งหลายคนเราอย่างเงินกระจ่างเถอะมาแล้วมาหายเนาะอีแม่นั่นนั่งนะหมอก็ว่าอ๋ออีแม่ เดี๋ยวไปบ้านหัวใจหมอก็เอาที่ฟังเนี่ยเอาไปจำหน้าอกอีแม่นะจำอีแม่นั้นหายใจเขาเลยเลยอีแม่นั้นรับตา พี่น้องเอออีแม่มารับตาแล้วหมอรับตา กับนั่งข้างในก็เนี้ยพอแค่เอ๊ะ แม่ เนี่ยหมอก็รับสาย แม่หายใจเหรออีแม่ยังไม่ทันหายใจจ้ะพอดีหมอนุ่งชุดขาวอ่ะอีแม่เลยจีหมอ
หมอหมอ
อย่างครับ
มันถือศีลห้ากับศีลแปด
อ้าว ไปห้าไปแปดอย่าง
ยังนุ่งชุดขาว
อันคนเท่าแล้วก็ได้ โอ้ยแม่ไปมายุ่งกับผมผมเป็นหมอผมก็นุ่งชุดขาวนะอ่ะนี่นี่ฟังฟังฟัง หายใจเข้าลึกๆหมอนั่นเอานะจำหน้าอกอีแม่นะหายใจเข้าลึกๆอีแม่ก็ อีแม่มารับตาก็หมอรับเอากลับมา เอากลับมา ตกครั้งที่สามนี่ไงอีแม่เอาปัดมือหมอ
เพราะมันต้องอ่ะมันต้องกวดมันต้องแกะมันต้องวัดความดันความดัน บัดเดียวนี้นะหมอ
นี่หยัง
กูจะมาตายกับเจ็บหัว กูจะตายกับหายใจเจ้า มันจำนึ่งมันจำนึ่งจะไปถือว่าเป็นหมอยังไงก็ได้นะ
แล้วเนี่ยอย่างไม่ได้ผมพิษอะไรอย่าง
พีชแบบนี้นะ ประเดี๋ยวนี้กูมาตายกับเจ็บหัวละกูตายกับหายใจ จำกูหายใจจริงๆอะหมอยังมาเอานั้นซุกหูอย่างก่อน
เป็นหมอลืม เอากองคอไป แม่
เพราะเอายามาคุยพี่ละ วัดความดันความดันถึงสักอย่างละ
หมอก็กลัวเสียเปรียบเอาเอายาไปกิน อีแม่เอายาไปกินก่อนนอนสองเม็ด ไอ้แม่แพ้ยาอย่างพ่อง
กาบอกสน
โอ้โห ยากอบอกโซนก็ยาฆ่าหญ้าวะยา
หัวงอนเขาว่า
ก็คือยาไปกินก่อนนอนมาหาหมอแปดโมงเกิน สามโมงเกินปิ๊กมาหมอก็ไปปิดอนามัยแล้วลงมา
ก็ปิดด้วย
นี่หยัง
ขอยา
โอ้ อีแม่ก็ผมเฮ้ยอีแม่ กินก่อนนอนอ่ะห้าวันก็รู้
ก็แน่กันก็หมอบอกว่ากินก่อนนอนอ่ะ แล้วหมอหูว่าตั้งแต่แม่มาเอายาปิดไปแม่นอนกินด้วย
เอา เป็นว่าก้นหัวก็จดอะก้นหัวก็จดอะมันมีเป็นเปียกมันก็เสี่ยงกา เนี่ยคนบอกว่าคนเราเนี่ยอย่างเงี้ยแต่แต่ทำอย่างนี้ทำแต่แต่เนี่ยเวลาเขาสร้างบุญสร้างกุศลนะก็เฮ้ยแม่เงินต้องขึ้นอย่างนั้นที่อารามสันติสุขนะไปวันหน้าวันตานะอีแม่เขาก็มีโอกาสปาไปเอวสักเตือนน้อยวันที่แต่ปาอุกินพ่อแม่เนี่ยโอ้มีความสุข